สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ลองเล่นเกม RoV บน iPhone 6s ในปี 2025 ตัวนี้มันเปิดตัวมานานแล้วไม่ได้รองรับอัปเดต iOS แต่ว่าก็ยังมีอัปเดต iOS 15 ให้เราอัปเดตจุดไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีอัปเดตในส่วนของความปลอดภัยนะ การตั้งค่าของเกมเนี่ยเดี๋ยวผมปรับประมาณนี้นะครับมันต้องปรับต่ำแล้วก็ เน้นเปิด frame rate สูงนะครับผม ซึ่งไปลองปรับกลางๆแล้วถ้าเป็นเครื่องที่แบบไม่ค่อยได้ใช้งานนะ หรือเครื่องสภาพดีหน่อยๆอ่ะ ปรับกลางๆหรือว่าปรับ เปิด frame rate สูงเล่นอ่ะ ไหวนะครับหรือปรับสุดได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องที่ผมเอามาลองเล่นเนี่ย ต้องปรับต่ำ ฮีโร่เดี๋ยวผมเลือกเป็นตัวนี้ละกัน rank level อาจจะไม่ได้สูงนะครับเพราะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ สเปคคร่าวๆเลยก็จะเป็นหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับแล้วก็แรม 2 เชื่อ Apple A9 นะครับผมแบตเตอรี่ก็ประมาณ 2,000 กว่ามิลลิแอมป์ โอ้เปิดตัวมานานแล้วทุกคนแต่ว่าราคาเปิดตัวเมื่อก่อน 30,000 แต่ตอนนี้ก็หาซื้อได้มือสองอ่ะประมาณ ไม่กี่พันนะหลักพันบาทสภาพพอใช้งานได้หรือสภาพดีหน่อยก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท
สาดกันมันยันวาง
ต้องปรับต่ำแล้วก็เปิด frame rate สูงเล่นได้นะครับผม
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
30 fps เปิด 60 fps นะครับ
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข พลังแพนด้า เฮ้ย
First blood.
แล้วก็ส่วนพวกแอปธนาคารนะครับ หรือ แอปทั่วไปอื่นๆยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องที่ใช้งานมานานหลายปีเลยเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เวลาทัชฟีดเล่นเกมไถโซเชียลต่างๆ อาจจะช้ากระตุกบ้างนะครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
Executed.
คำพูด มิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แล้วก็หลักๆเลยก็อาจจะเป็นในส่วนของความร้อนนะครับ เครื่องค่อนข้างร้อนเลย เรื่องแบตเตอรี่ลดไวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงข้างลดไว ประมาณนี้นะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ปรับต่ำเล่นนะครับผมอาจจะ ปรับ 30 frame rate หรือ 60 frame rate ได้นะครับ frame rate ก็ขึ้นๆลงๆ อาจจะมีลงไปบ้างนะ frame rate อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Onslaught.
เอามาไถฟีดโซเชียลยังพอได้อยู่นะครับ มีกระตุกมีช้าหรือค้างบ้าง ถ้าเป็นมือสอง หลักๆ รุ่นเริ่มต้นเลยน่าจะเป็น iPhone SE มากกว่า แต่ว่าอาจจะจอเล็กไปหน่อยนะครับ ถ้าเน้นเล่นเกมใช้ทั่วไปอ่ะ SE Gen 2 ประมาณนี้นะครับ
วันที่นี้ คือวันที่สงบสุข
หรือไม่ก็ iPhone 8 8 plus นะครับ ถ้างบไม่ถึงกันจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
Nice assist. An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower. Dominating. You have defeated an enemy. Nice assist. Double kill. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Onslaught.
มาลองเล่นเกม RoV กันให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ ปรับต่ำเล่นนะครับผมอาจจะปรับ 30 frame rate หรือ 60 frame rate ได้นะครับ frame rate ก็ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้มันเก่าแล้วนะครับ แค่พอเล่นได้อะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนด้วยนะ เน็ตผมมันเป็นเน็ตของค่ายสีแดงอะเน็ตจะไม่ค่อยนิ่งเลย ไม่เหมือนค่ายสีเขียวเน็ตค่อนข้างนิ่งกว่านะครับ การ touch screen ถามว่า touch screen ดีไหมก็มันนานแล้วนะครับ อาจจะมี touch เพี้ยนบ้าง หน่วงๆบ้างนะครับ ในส่วนของหน้าจอ เพราะว่าหน้าจอก็ใช้งานมานาน แล้วก็แสงหน้าจอเครื่องร้อนอ่ะ หลักๆเลย iPhone รุ่นเก่าๆ เครื่องร้อนแสงหน้าจอ drop นะครับ ก็คือหน้าจอมันจะมืดหน่อยๆนะครับ แล้วก็คลิปนี้คลิปมืดๆหน่อยๆนะครับ มันมีไฟห้องไฟสตูดิโอต่างๆนะครับ แล้วก็มันสะท้อนกล้องนะครับ อาจจะคลิปมืดหน่อยต้องขออภัยด้วย